เคครับผมก็วันนี้จะมาสอนทำงานใส่ทำงานไฟฟ้านะครับผมก็ เดี๋ยวจะเริ่มเลย อันนี้พอเรากดมาถึงปุ๊บจุดที่เราทำคือมี2จุดคือจุดนี้ ชั่วโมงละ 20,000 นะตรงนี้ชั่วโมงละ 20,000 ก็จะมีจุดนี้มันจะได้ทีละ200ดูแป๊บเดียวแหละมันเงินแป๊บเดียวเงินได้เนี่ย200ละพอขึ้นรถมาปุ๊บจุดที่เราจะทำ2จุดคือมีตรงนี้ ตรงนี้กับตรงสเตย์ตรงนี้ เราจะวนอย่างนี้วิธีกดก็คือหาที่ต้องไปซ่อมไฟก็คือกด F6 หนึ่งครั้งกด get new job ถ้ามันตรงนี้มันตรงนี้มันไม่ใช่เห็นปะ มันไม่ใช่ตรงที่เราจะไปคือตรงนี้อีกที่หนึ่ง แล้วก็กด F6 เหมือนเดิมแล้วกด cancel แล้วกด get อีกตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ cancel ไปแล้วกด get ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอจุดตรงที่เราอยู่ตรงนี้ หรือว่าจุดตรงสเตย์ กดไปเรื่อย ถึงเจอแล้วทีนี้พอเจอนี้พอมันอยู่ตรงสเตย์แล้วขับออกไป แล้วไปตรงสเตย์นี่เราก็จะได้อีก200 บาทแป๊บเดียวแป๊บเดียวชั่วโมงเดียว 20,000 วิธีการหาเงินรูปแบบใหม่นะครับวิธีการไปรับจ็อบนะอยู่ตรงนี้ไฟฟ้าเราไปรับ เราจะรับตรงนี้รับพอรับเสร็จปุ๊บเราจะมีที่ให้เบิกรถอยู่ข้างใต้มันจะมีโรงรถตรงนี้เราก็ขับลงมา ตรงจุดแรก ตรงสเตย์หรือกดตรงไหนก็ได้กด F6 get ดูอะ แต่ขับมาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อนอะ นะครับซ่อมไฟ ชั่วโมงละประมาณ 20,000 ถ้าเร็วกว่านั้นก็ได้เยอะกว่านั้น แล้วขึ้นรถ แล้วหันหน้าไปทางนั้น ทาง ฝั่ง นู้น อันนี้ไม่ใช่ cancel ไป cancel ไป ได้ที่เดิม เราก็ลงไปกดนี่ก็ได้อีก200ทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวครับก็จะเป็นมหาเศรษฐีแห่งเมืองโฟลได้เลย ฝากไว้ถึงคนในแก๊งนะครับ ลองทำดู แค่2จุดนี้นะทำแค่2จุดนี้พอไม่ต้องทำจุดอื่น จุดนี้มันขับรถแค่10กว่าวิเองถึงละแต่ตรงจุดอื่นอ่ะมันใช้เวลาประมาณ30 วิ 40 วิเราไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นเรามาแค่ตรงนี้ เฮ้ยจอดรถดีๆดิ จอดรถดีๆดิ
ไง
ฮะ
แล้วไงมีปัญหาอะไรป่ะ
อะไรนะ
แล้วไงอ่ะมีปัญหาอะไรป่ะล่ะ
นี่ก็จอดดีๆดิครับ คนทำมาหากินครับผม
ไม่คุยด้วยครับ
ทำไมอะครับ คุณผู้หญิงสุดสวย
เอ้ยหนูไปแล้วหนู
ไปไหนอะ
ไม่ได้
ไม่ทำแล้วเหรอ
ใช่ หนูขี้เกียจ
เราก็หันหน้ามาทางนี้
หนูขี้เกียจขับรถหนูไม่ชอบขับรถอ่ะหนูกด F6 ไม่ได้อะ
โอเคครับตามนั้นเลยครับก็ งานก็มีประมาณนี้แป๊บเดียว เงินก็จะขึ้นมาเรื่อยๆเลยเมื่อกี้ผมเพิ่งมาเมื่อกี้เองได้มา 3,000 กว่าละ